ครับผมก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวเดียร์ครับนะฮะ วันนี้ก็สิพามาต้มอึ่งเผาหรืออึ่งไข่นะครับผม เทศกาลนี้ก็สิเป็นเทศกาลอันกินอึ่ง <laughs> นะครับผม ก็เป็นฤดูฝนนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็บ้านใดบ้านก็มีอึ่งนะครับ ก็สิพากันหาอึ่งมากินกันนะครับผม อันนี้ก็บ่าวเดียร์ซื้อมาจากน้านะครับผม น้าเพิ่นไปหามา บ่าวเดียร์บ่ได้ไปหาดอกนะครับ ก็ซื้อต่อเพิ่นนะครับผม ก็ต้มข่านะครับผม ต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เพื่อการดับคาวนะครับ แต่ว่าอึ่งเนี่ย ก่อนอื่นต้องเอาไปล้างดีๆ ก่อนเด้อนะครับ ผู้ลางคนเขาก็เอาไปต้มลวกน้ำก่อน ลอกไอ้ลาบหนึ่ง ไอ้น้ำหนึ่ง แล้วก็มาลอกคราบออกนะครับ แต่ว่าบ่าวเดียร์ต้มเลยนะครับ แต่ว่าหั้นล้างให้สะอาดก่อนนะครับผม ก็ปกติทั่วไปครับผม คือจั่งต้มเป็ดต้มไก่นี่แหละครับผมเนาะนะครับ แต่ว่าอันสิต่างกันก็คือต้มอึ่งนี่สิเน้นไปทางอันออกเปรี้ยวนะครับ โดยการใส่บักขามกับใบบักขามอ่อนนะครับ ผู้ใดมักหอมๆ ก็ใส่ผักขะแยงนะครับ นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับต้มอึ่งนะครับผม ไปซิมกันครับ
มาเด้อ ซดฮ้อนๆ กันพี่น้อง ซิมกัน โอ้ย แซ่บ ไป กินข้าวกันครับผม